สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเผยแพร่ข่าวการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยในวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นวันรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและในวันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นวันรับสมัครเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อโดยวันรับสมัครวันสุดท้ายจะปิดรับสมัครในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและจะแจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองมีมติจะเสนอสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ทั้งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและการแจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองมีมติจะเสนอสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคือผู้สมัครจะต้องยื่นใบสมัครรับเลือกตั้งพร้อมเอกสารหลักฐานต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งณสถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งกำหนดพร้อมค่าธรรมเนียมการสมัคร หนึ่งหมื่น บาทโดยผู้สมัครจะต้องแสดงหลักฐานว่าเคยรับราชการหรือปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐหรือเคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในจังหวัดที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าห้าปีส่วนการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหากพรรคการเมืองใดประสงค์จะส่งสมาชิกพรรคการเมืองสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อให้หัวหน้าพรรคการเมืองหรือกรรมการบริหารพรรคการเมืองผู้ได้รับมอบหมายเป็นหนังสือจากหัวหน้าพรรคการเมืองยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อพร้อมทั้งหลักฐานประกอบการสมัครของผู้สมัครแต่ละคนณห้องบางกอกอาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแขวงดินแดงเขตดินแดงพร้อมเงินค่าธรรมเนียมการสมัครคนละ หนึ่งหมื่น บาท ทั้งนี้พรรคการเมืองที่ได้ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบเขตเลือกตั้งและผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งได้ออกรับใบสมัครรับเลือกตั้งแล้วหากประสงค์จะแจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองมีมติจะเสนอสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีให้แจ้งรายชื่อพร้อมหนังสือแสดงความยินยอมของผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่เกินสามรายชื่อณห้องบางกอกอาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแขวงดินแดงเขตดินแดงหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหรือบริการสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน